เจริญธรรม ธรรมะรับอรุณ จากวัดป่าสหธรรมิการาม บ้านศรีประดู่ ตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ โดยอาตมาตุลุงเกษม ก็ได้มาพบปะกัน นานทีมีหน ที่จะได้ไล่ธรรมะ ให้ได้ชมกัน จริงเราก็ฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์หลายองค์หลายท่านอยู่แล้วล่ะ คนที่สนใจธรรมะ จะอยู่ไหนก็อยู่กับธรรมะ คนที่ไม่สนใจธรรมะ ยังไงก็ไม่ฟังธรรมะ เห็นพระก็ต้อง อ่าหลบหลีกแล้วแหละนะ ฉะนั้น วันนี้เลยจะเอาธรรมะมาพูด ไม่ได้ พูดเรื่องของการปฏิบัติมานานแล้วนะ การปฏิบัติ มันมีคำอยู่ว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ปริยัตินี่คือการศึกษา ศึกษาพระไตรปิฎก พระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ถ้าเราศึกษา จนจบ ก็คงใช้เวลาเป็นชีวิต และก็คงจะไม่จบด้วยต่างหาก แต่อย่างไรก็ตาม ปริยัตินี่ เราเรียนพอให้เป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติ ก็พอละ รู้ทางปฏิบัติ อันนี้คือทาง สมถกรรมฐาน อันนี้คือทาง วิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐานทำแล้ว ใจสงบ ก็ถือว่าได้ละ ได้อะไร ได้ถึงซึ่ง ความสงบอันเกิดจากการเจริญสมาธิเจริญกรรมฐานที่เป็นสมถกรรมฐาน เพราะว่า สมถกรรมฐานนั้นมุ่งอยู่ที่ความสงบนะ มุ่งอยู่ที่ความสงบเป็นหลัก วิปัสสนากรรมฐานนั้น มุ่งอยู่ที่ ความรู้ ปัญญาเป็นหลัก ฉะนั้นสมถกรรมฐาน ก็สำคัญ วิปัสสนากรรมฐานก็สำคัญ สมถะเราก็ไม่ละ วิปัสสนาเราก็ไม่ทิ้ง นั่นถ้าเราเจริญสมถกรรมฐาน จะได้ผลไหมเราก็ไม่รู้ได้หรือไม่ได้ แต่คำว่าได้ผลนั่นน่ะเราหมายถึงอะไร เพราะว่าสมถะเป็นไปเพื่อความสงบ เมื่อจิตสงบ เป็นสมาธิ จะเกิดวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาเขาเรียกว่าองค์ฌาน เริ่มแรกถ้าจิตสงบแล้ว จิตก็จะปรับ แปลงจิตของเรา ให้เป็นฝ่ายกุศล จะเป็นฝ่ายกุศล ถ้า จิตเป็นฝ่ายกุศลแล้วก็มันจะเกิดวิตกวิจารคือความตรึกความตรอง ความนึกความคิดที่เป็นกุศล จะไม่คิดอกุศลเด็ดขาดถ้าจิตสงบแล้วเพราะจิตมันสว่างสวัยใสสะอาด จิตสงบ ได้จะเกิดปีติเกิดความสุขขึ้นมา เมื่อเกิดความสุขหน้าตาก็จะผ่องใส ใจก็บริสุทธิ์ เนี่ยถ้าจิต ฟุ้งซ่าน จิตไม่สงบ หงุดหงิดรำคาญ หน้าตาก็จะเศร้าหมอง ไม่ผ่องใส ฉะนั้นเราจะเห็นว่าเวลาเราเข้าไปกราบครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ย ท่านที่ถึงธรรมถึงสมาธิ หน้าตาท่านจะอิ่ม กราบสนิทใจ ท่านก็จะพูดออกมาด้วยความเมตตาธรรม ฟังเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ เป็น วาจาที่ สุภาษิต ไพเราะ อ่อนหวานนุ่มนวลฟังแล้วมีความสุข คือ ออกมาจากจิตของท่าน แต่ถ้าหากว่าใครก็ตามเราเข้าไปหาแล้ว หงุดหงิดผงผาง ไม่ หน้าตาเขาไม่ผ่องใส แสดงว่า <laughs> ท่านท่านยังไม่ได้สมาธิ จิตยังไม่สงบพอ เมื่อจิตไม่สงบจิตก็เลยไม่สะอาด เมื่อจิตไม่สะอาดก็กิริยาก็ไม่สะอาด วาจาก็ไม่สะอาด ถ้าจิตสะอาดกายก็สะอาดวาจาก็สะอาด ฉะนั้นเราจะมองเห็นได้ว่าครูบาอาจารย์องค์ไหน ที่เราเข้าใกล้แล้ว มีปิติมีความสุขอยากจะอยู่อยากจะฟังท่านสอน แนะนำ มีความสุข นี่หมายถึงว่าท่านอยู่ใน ภาวะของความ มีจิตสงบเป็นสมาธิ ท่านจึง แสดงกิริยาและวาจาออกมาที่ งดงาม สวยงาม ถ้าจิตไม่ได้สมาธิเลย มีแต่เรื่องวุ่นวายต่างๆเนี่ย กิริยาก็ไม่งามวาจาก็ไม่งาม ฉะนั้นเราสังเกตได้ภายนอกได้นะ สังเกตได้ นะ การการที่ว่าทำหน้าตาผ่องใสยิ้มแย้มแจ่มใส ด้วยการแกล้ง แกล้งทำหรือเสแสร้งทำกับออกจากความรู้สึกนะ มันมันคนละอย่างกันมองกันออกนะ การการยิ้มการพูดที่ไพเราะนะ นะมันแสดงออก ถึงว่าออกจากจิต หรือออกจากการแสดง นะ ฉะนั้นนะ จิตของเราถ้ามีจิตสงบเป็นสมาธิแล้วนะ มันมีพลังมีอานิสงส์มากมาย อืม มันบอกไม่ถูกว่าเป็นสุขยังไง บอกเขาว่า สุขนะสุขยังไงอ่ะแสดงให้ดูสิแสดงไม่ได้ ต้องสัมผัสเอง เหมือนกับเรากินข้าวนะ อร่อยนะเนี่ย อาหารเนี่ยมื้อเนี่ยอร่อย อร่อยยังไงล่ะ บอกก็ไม่ได้ อร่อยยังไงบอกไม่ได้ แต่ว่าให้ชิมดู เมื่อชิมรู้อ๋ออร่อยจริงๆด้วย เนี่ย จึงถึง ได้ชื่อว่า ได้เข้าไปสัมผัส และจึงจะรู้ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน ใครก็แสดงให้ใครไม่ได้ รู้เฉพาะตนเป็นปัจจัตตัง และไม่จำกัดการไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดสถานที่ด้วย เนี่ยอยู่ไหนก็ทำได้หมดนะ เนี่ย คือจิตสงบ แล้วก็ใจก็ผ่องใสใจก็บริสุทธิ์ฉะนั้น จึงเอามาเล่าให้ท่านฟัง คือสมถกรรมฐานแต่อีกกรรมฐานหนึ่งคือวิปัสสนากรรมฐานนั้น แปลว่ากรรมฐานเป็นอุบายเรืองปัญญา คือ จะทำให้เกิดปัญญา เกิดความรู้แจ้งเห็นจริง อะไรเป็นรูปอะไรเป็นนามอะไรเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอันนี้เป็นวิปัสสนากรรมฐาน ถ้าสมถกรรมฐานนั้นมีในศาสนาพุทธและก็ศาสนาอื่นด้วย นะ มีเหมือนกันทุกศาสนามีหมด สมถกรรมฐาน แต่ว่าวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย มีเฉพาะ พระพุทธศาสนาเท่านั้น ศาสนาอื่นไม่มี นะเพราะวิปัสสนากรรมฐานนี้ เป็นกรรมฐานที่ เข้าไปกำจัดฆ่าเสียซึ่งอุปกิเลสทั้งหลาย สมถกรรมฐานนี่ฆ่าไม่ได้ เป็นแต่เพียงระงับกิเลสทั้งหลายได้แต่ฆ่าไม่ได้ ฉะนั้นนะวันนี้จึงเอา เรื่อง จิต สงบและก็ทางเกิดปัญญาให้ฟัง ว่าการปฏิบัติธรรมของเราเนี่ยเราต้องศึกษาก่อนว่าแนวทางเดินยังไงนั่งยังไง ปฏิบัติยังไง จะทำนานแค่ไหนใจจะสงบ <laughs> มันก็มันก็ไม่ได้อีกนะเพราะว่าบางคนนั่ง ห้านาทีจิตสงบละ บางคนนั่งชั่วโมงหนึ่งยังฟุ้งซ่านอยู่เลย ยังไม่ได้อะไรไม่ใช่ว่าการนั่งนาน จะ ให้รู้ว่าจิตสงบหรือไม่สงบนะ ฉะนั้นนะเมื่อเป็นอย่างนี้ก็เลยเล่าให้ญาติโยมฟังนะ เออ วันนี้ ดูบรรยากาศ หมอกลง หมอกลงจัด ก็น่าจะเข้าสู่หน้าหนาวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เนี่ยเลยมาเล่าให้ฟังว่าถ้าหากว่าเรา เจริญสมถกรรมฐาน ก็ต้องทำให้จิตสงบ ถึงจะถือว่าได้ผล จะเดินวิปัสสนากรรมฐานต้องทำให้เกิดปัญญาถึงจะได้ผล ฉะนั้นนะจิตที่สงบนี่สำคัญเริ่มต้นเมื่อจิตสงบแล้ว สมาธิเกิดแล้วก็จะได้เกิดปัญญาเป็นลำดับ ดังที่ภาษาบาลีว่า สมาธิงภิกขเวภาเวทะ สมาหิโตยถาภูตังปชานาติ ซึ่งแปลว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงยังสมาธิ ให้ถึงพร้อมเถิด เมื่อจิตตั้งมั่นย่อมรู้ตามจริง ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมเรียนธรรมเนี่ย ไม่มีใครทำให้ใครเราทำของเราเอง เรารู้แนวทางปริยัติแล้ว อย่าเรียนให้มากเลยเรียนมากก็จะยุ่งมากเกิดความสงสัยมากเรียนพอให้รู้ทางแล้วก็ ตั้งใจปฏิบัติ เราก็แก่ชรามาทุกวันทุกวันแล้ว อีกไม่กี่เดือนอีกไม่กี่ปี ความตายก็จะมาถึง ก่อนที่เราจะตายจงทำให้ใจสะอาด ใจสว่าง ใจสงบ วันนี้เป็นข้อ ข้อคิดธรรมะรับอรุณ จากวัดป่าสหธรรมิการาม ตำบลแม่ปังอำเภอพร้าวเชียงใหม่อาตมาพระครูสุพัฒนเขมคุณก็ นำมาฝากท่านทั้งหลายและจะใจพิจารณาอย่าเชื่อนะ พระพูดก็อย่าเชื่ออาตมาพูดก็อย่าเชื่อ ต้องพิสูจน์ก่อนเหมือนกับที่บอกเมื่อกี้นี้แล้วว่า ว่าอาหารนี้อร่อยก็อย่าเชื่อต้องชิมก่อน ว่าอร่อยจริงหรือไม่ ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้ชมโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร